ร้านยูมารุช็อปร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีบริการรับฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life ทู และยังมีบริการรับกด spin ใน Coin Master อีกด้วย ถ้าหากสนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านช็อกโกสโตร์ร้านบริการขาย Robux rate หก และยังมีบริการไม่ว่าจะเป็นกดผลใน Blox Fruits กด game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star Tower Defense อีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Sleep Shop ร้านบริการขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass rate เจ็ดจุดสอง และยังรับกดผลใน Blox Fruits rate เจ็ดถึงแปดจุดห้า อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรใน All Star Tower Defense อีก สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Robux Shop ร้านบริการขาย Robux rate แปด เติมเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทสำหรับ ไอ ดี Pass และระบบกลุ่ม rate ห้าจุดห้า ขั้นต่ำ หนึ่ง บาท สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ร้านชิลสโตร์ร้านบริการเติม Robux rate สามถึงเจ็ด และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมได้มีเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้นะครับทุกคนพี่ก็นะครับจะมาแจกโค้ดนะครับผมที่ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะครับพี่ก็ได้รวบรวมมาให้แล้วนะครับก็ไปบอกเพื่อนอีกทีว่าให้รวบรวมมาให้หน่อยนะโค้ดที่ยังใช้ได้ลองไปใช้กับรหัสไก่มึงหน่อยนะครับว่าโค้ดไหนยังใช้ได้นั่นเองครับก็คือเพื่อนผมไปต้นนั่นเองนะครับทุกคนเออขอบคุณต้นเพื่อน love มากๆนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับโค้ดแรกก็อันนี้ครับผมทุกคนอันนี้นะครับโอเคผมใส่แต่ว่ามันใส่ไม่ได้แล้วแหละเพราะผมใช้ไปแล้วนะครับโค้ดแรกคืออันนี้นะครับผมนะก็เป็นโค้ดที่ได้เพชรนะครับได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดต่อไปครับผมโค้ดต่อไปเป็นโค้ดนี้นะครับโอ้โหโค้ดนี้พี่ก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยได้สองร้อย gem motherfucker นะครับเอ้ยโค้ดนี้พี่ก็ยังไม่ได้ใส่ว่ะน้องๆพี่ตกหล่นได้ไงวะเออโค้ดนี้นะครับได้อีกสองร้อย gem นะครับผมโค้ดต่อไปดูทรงโค้ดนี้ผมก็ไม่น่าเคยใส่หรือเปล่าโอเคโค้ดนี้ครับ นี่ครับโค้ดนี้ครับผมได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับทุกคนเออโอ้โหคือแบบโค้ดที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนึกว่าใส่หมดแล้วนะครับโอเคโค้ดต่อไปโค้ดนี้นะครับผมนะก็คือโค้ดนี้เนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราโค้ดต่อไปเลยดีกว่านะครับผมโค้ดต่อไปก็โค้ดนี้ครับนี่ครับโค้ดนี้นะครับผม ก็ได้สองร้อย gem นะครับสำหรับโค้ดนี้เนาะ แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับอ่ะต่อไปโค้ดนี้นะครับทุกคนปึ๊บโค้ดนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับโค้ดนี้ก็ลองล่าสุดเลยนะครับผมแล้วมาดูโค้ดใหม่ล่าสุดที่เขาแจกกันมาในวันนี้เลยดีกว่านะครับผมทุกคนคือโค้ดนี้ครับผมนี่โค้ดนี้นะครับผมได้สองร้อย gem นะครับเมื่อเช้าพี่ได้ทำการใส่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคครับผมโค้ดก็ประมาณนี้เอ้ยทุกคนตอนนี้สุ่มโอ้โหตอนนี้สุ่มนะครับผมอะไรมานะครับผมไลค์มาไลค์มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเออว่าผมจะได้ไลค์หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ใช้เพชรที่เราแบบเออกดได้อะไรอย่างเงี้ยมาสุ่มไลค์กันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ไหมทุกคนโอเคมาสาม สอง หนึ่งโอเคสิบตัวไป จัดไป โอ้ยได้ไรเฮ้ยเฮ้ยได้ไรยากามิทีเดียวทีเดียวเฮ้ยไอ้ดิวดวงดีมาแต่ฟักเออโอ้โหทีเดียวเลยโอ้โหชิวขอแองหน่อยทีเดียวเลยละกันโอ้โหทุกคนไอ้ดิวดวงโคตรดีโคตรมา motherfucker นะครับโอ้โห คือทีเดียวคือไลฟ์อยู่อ่ะคือไลฟ์ยากามิมาทุกคนก็โทษทีนะครับโอ้โห วันนี้ดวงกันดิวมามากับดวงครับอืมใครที่อยากดวงดีอย่างนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พี่นะครับดวงจะดีแบบนี้เลยนะครับไม่เชื่อลองกดกันดูนะทุกคนโอ้ทีเดียวไลฟ์ยากามิมาเลยอะครับน้องๆ คือแบบดวงพี่แม่งสุดจริงนะครับวันเนี้ยเออคือแบบต่อวันดวงพี่จะมีประมาณหนึ่งรอบนะครับก็คือกดทีเดียวพี่ก็จะได้เลยนะครับโอเคก็รับนี่เอาเพชรมาเพิ่มนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เจ้าไลท์ยากามิมานะครับทุกคนโอ้โหคือแบบว่าสุดจริงนะครับผมถ้าเราอัพไปมันจะขึ้นมาวะนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่รู้แล้วว่าเป้าหมายต่อไปนะครับพี่จะทำการฟีดตัวอะไรตอนแรกผมจะปั้นโงกุลเว้ยคิดไปคิดมานะครับผมปั้นไอ้นี่ดีกว่านะครับผมเดธโนตดีกว่านะครับผมคือว่าสุดจริงนะครับผมทีเดียวพอนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม